โอ้ยรีบมาเลยตอนเช้าเนี่ยแม่ต้องหุงข้าวให้พ่อให้น้องแกอีกเนี่ยเอาถึงโรงเรียนแล้วอ่ะแล้ววันนี้แม่ไม่ได้ให้ค่าขนมนะเมื่อวานเก็บขวดไม่ได้เลยลูกเอ้ยงั้นก็กินข้าวกลางวันละกันรู้ไหมแล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีอย่าไปโกงเพื่อนเขาน่ะเชื่อฟังคุณครูเขาด้วยอ่ะงั้นแม่ไปก่อนนะลูก
ได้แม่
เอาไปเลยแล้วตอนเย็นแม่มารับ
น้อย
โอ๊ยอ่อนละ
กระเป๋าไปอ่ะ ครูเบลคะหนูเจอกระเป๋าอยู่ตรงสนามค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวครูประกาศตามหาเจ้าของให้นะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยเราจะพาแกไปเลี้ยงไอติมพวกแกเพราะวันนี้ฉันเอาเงินมาเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ย กระเป๋าตังค์เราหายอ่ะ อยู่กับแกปะ
ไม่มีนะ
อยู่กับพวกแกปะ
เมื่อกี้ฉันเห็นฟาด้าเก็บกระเป๋าตังค์ใครไปก็ไม่รู้
จริงเหรอ ไปตรงนี้ต้องไปคุยกับฟาด้าให้รู้เรื่องแล้วมันนะ
ฟาด้าวันนี้จะไปเล่นอะไรกันดี
เล่นวอลเล่ไหม
ไม่เอาอ่ะเราเบื่อแล้วเล่นมาแล้วไม่ใช่หรอ
งั้นเราก็เล่นบอลดีกว่า
อ๋อเล่นบอลแล้วก็ไปวาดรูปกันไหมฟาด้า
โอเค
ได้นะ
นี่ฟาด้าเป็นคนขโมยกระเป๋าตังค์ฉันไปใช่ไหม
ฉันไม่ได้ขโมยไป ไม่ใช่ว่าถามฟาเดียสิ
ใช่ฟาด้าไม่ได้ขโมยกระเป๋าตังค์เธอไปนะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ยาวีก็เห็นอันปันก็เห็นใช่ไหมใช่ไหม ใช่
ใช่ใช่เห็นฟาด้า
ฉันไม่ได้เอาไป
ใช่ฟาด้าไม่ได้เอาไปนะ
กระเป๋าตังค์ไป
ไม่เชื่อไม่เชื่อฉันจะไปฟ้องครูไปพวกเรา
ว่าใหม่เป็นอะไรของใหม่เนี่ย
วันใหม่เป็นอะไรของวันใหม่เนี่ย
ไปเราไปฟ้องครูกัน คุณครูคะหนูมีเรื่องจะมาฟ้องค่ะ
ค่ะ
คือว่าฟาด้าค่ะเขาเป็นคนเขาขโมยเงินหนูไปค่ะใช่ไหมยาวี
ใช่ค่ะหนูก็เห็นฟาด้าเอาขโมยเงิน
อ่าแต่ว่าฟาด้าเก็บเงินได้เอามาให้ครูประกาศตามหาเจ้าของนะวันใหม่
อ้าวเหรอคะ ก็หนูเห็นฟาด้าหยิบกระเป๋าเงินหนูไปหนูก็นึกว่าฟาด้าเป็นคนขโมย
ใช่ อืมวันใหม่ฟาด้าถึงแม้ว่าฟาด้าเขาจะไม่มีเงินแต่ฟาด้าเขาก็เป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์หนูอ่ะอย่าไปมองคนที่ภายนอกลูกหนูอ่ะควรจะไปขอโทษเพื่อนแล้วไปขอบคุณเพื่อนนะคะ
ค่ะ จะไปทำตามที่ครูบอกค่ะ
ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ไปขึ้นไปเรียนอะไรนะ
เรียนอังกฤษไง
อังกฤษ อังกฤษเหรออืมแล้วพอเลิกกินเล่นอะไรกันดี
เล่นอะไรก็ได้มั้ง
ปัญญา เราขอโทษนะที่เราเข้าใจเธอผิดว่าเธอเป็นขโมยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เราก็ขอโทษเหมือนกันที่เราอะเข้าใจเธอผิด
ไม่เป็นไรงั้นเราไปเล่นกันไหม
ไปสิเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
ไปสิ
วันนี้นะคะจะมีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ทำความดีก็คือเก็บ อะไรได้เอ่ยเก็บกระเป๋าเงินเพื่อนได้แล้วก็นำมาให้ครูประกาศตามหาเจ้าของแสดงว่าเพื่อนมีความซื่อสัตย์ไหมคะ อ่ามีความซื่อสัตย์โรงเรียนก็เลยมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีความซื่อสัตย์อ่ะคนนั้นก็คือเด็กหญิงนิรันธิดายุกลางค่ะอ่ะให้น้องออกมาข้างนอกเลยนะคะข้างหน้าเลยค่ะ อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย เดี๋ยวครูจะให้ ขอกราบเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีความซื่อสัตย์ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ผู้อำนวยการกล่าวโอวาทให้กับนักเรียนค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ จะเห็นว่า ทุกวันนี้ นะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะคะไม่ว่าจะเกิดในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนนะคะในวันนี้เราก็มีเพื่อนเราคนหนึ่งนะคะที่ได้ทำความดีเก็บของได้นะคะไม่เอาเป็นของของตัวเองเพราะรู้ว่าเอาไปแล้ว เกิดทุกข์ นะก็เลยนำมาส่งให้คุณครูเพื่อประกาศหาเจ้าของตอนนี้เจ้าของก็ได้รับของคืนแล้วนะคะ ในเมื่อเพื่อนเราทำความดีนะคะโรงเรียนก็มอบเกียรติบัตรให้กับเพื่อนของเราก็คือนิรันธิดายุทธการนะคะให้เก็บไว้เป็น เกียรติประวัติของครอบครัวของเรานะคะแล้วนักเรียนคนใดที่ทำความดีอยู่แล้วนะคะก็ขอให้ทำความดีไปเรื่อยๆนะคะถ้าทำแล้วไม่มีใครเห็น อย่างน้อยตัวเราก็รู้ว่าเราทำดี ทำดี ทำดีตลอดไปทำดีไม่มีสิ้นสุดแล้วการทำดีก็ไม่ต้องหวังผลเพราะผลที่ทำมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราก็คือทำให้เราสุขใจ นะคะค่ะในวันนี้ผอ.ก็ให้ข้อคิดในเรื่องของการทำความดีไว้เพียงเท่านี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ